ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับ ครับก็คือว่านั่นแหละเนาะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง รณรงค์ต่อต้านไวรัส โควิดอยู่เนาะครับเนาะก็ ส่งผลกระทบให้ เศรษฐกิจหรือว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวนี่เป็นจังใดก็คือสิฮู้กันอยู่ดอกเนาะครับเนาะก็เว้าง่ายๆก็คือมันบ่ดีขึ้นนั่นละโควิดก็ได้เนาะครับ แต่ว่าก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่นะครับบ่ได้อนาทรร้อนใจนำโควิด หรือว่า ร้อนใจ นำเรื่องภายนอกนะครับ เขาอยู่กันแบบ เรียบง่ายอยู่แบบสันโดษนะครับ เขาก็ ด้วยความพอใจของเขานั่นละเขาอยู่ก็ได้เนาะครับ เขาบ่ได้ต้องการอิหยังเขาต้องการตั้งแต่ มีน้ำกิน มีน้ำอาบ เขาก็พอใจแล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยู่แบบเรียบง่าย ครอบครัวนี่เป็นยังไงผมสิพาท่านไปเบิ่งนะครับพา เอฟ ซี ขอเรียนเชิญไปนำกันนี่แหละเนาะครับเนาะครับโอ้แล้วก็ไปเลยเนาะ เออกวางเอ้ยกวาง สิกินน้ำก้อนหรือสิอาบน้ำก้อนแหน่ สิทธิชัยสิมาส้นคนบ่เหรอ เหรอ กินน้ำก้อนบ่ เหรอ กินน้ำหรือสิอาบน้ำ กินน้ำก่อนเนาะเออกินน้ำก่อนเดี๋ยวสิพาไปกิน ครอบครัว นางกวาง เอากิน กินน้ำหดสวนนี่ละ <laughs> ช่วงนี้มันก็กำลังแดดพอดี ในเวลาที่เขาสิกินน้ำอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาพักผ่อน ช่วงนี้กินน้ำอยู่ กิน ไอ้สิทธิชัยอย่ามาส้นกัน ฮะ เป็นถึงเวลา กิจวัตรประจำวันก็ซ้ำมีนาฬิกาเลื่อนหนึ่งผุละอยู่ประจำตัวเขา ถึงเวลาเราก็หูจักปันยังเออ บ่ายสองบ่ายสามตัวนี้ รู้สึกว่าสิหิวน้ำ มากิน มากินน้ำแล้วก็ กินน้ำแล้วก็สิพาลงเหรียญน้ำ พา สิทธิชัยลงเหรียญน้ำ อายุก็ สองเดือนนะครับ อายุสองเดือน อันนี้ก็คือสิทธิชัยสอสมนึก กินกินให้อิ่ม <laughs> สิทธิชัยนี่เที่ยวกินอยู่บ่เศร้าหรอกเนาะครับเนาะบ่ไปกินน้ำหมู <laughs> โอ้เขาเหยียบในทอเลย โธ่ บ่ถึงใจบ่กวง เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป เป็นยังไงไอ้นี่ รถเข็นเดี๋ยวสีใส่ข้อมึงผ้ายาง ลาก เข็นลากเกียนนี่แหละครับสวนขั้วรั่วกินได้แต่ละมือแต่ละเว้นกับเว้าแต่กับงัวกับข้วยนี่แหละ <laughs> ไปสีผ้าอาบน้ำบัดนี่ อืมลงมุดน้ำบัดนี่ คนสิทธิชัยก็มุด มุดน้ำโพแล้ว <laughs> ไต่ข้างแม่ เขาสิมักมุดน้ำนะครับ นางกวงนี่ก็มักมุดคือกัน แต่ว่าส่วนมากสิแม่นสิทธิชัยซอส้มนึกนี่แหละ มักสิเล่นน้ำมุดน้ำ มุดน้ำ เผลอๆว่ามัน บ่มีข้วยสองตัวมันมุดน้ำมันบ่เห็นตัวมันมุดใจเง่าเด้ครับมันมุด คือว่านั่นแหละก็ซ้ำเล็กน้อยนั่นแหละเนาะครับแต่ว่าน่ะมุดแล้วเห็นบ่ <laughs> ผู้ตั้งแต่ดัง อายุก็สองเดือน สำหรับสิทธิชัย ก็ได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเว้ามาเนาะครับว่าควายนี่เกิดใหม่ๆ เกิดมาใหม่ๆก็โตบ่ใหญ่ใหญ่กว่าหมา ตัวใหญ่ๆจักหน่อยเนาะครับเกิดมาใหม่ แล้วเพิ่นก็ว่าให้เจ้าของมันอุ้มเลยควายเกิดใหม่ อุ้มมัน อุ้มมันซุมือว่าซั่นเพิ่นว่า อุ้มซุมือ อุ้มซุมือซุมืออุ้มมือละเที่ย แล้วก็ เป็นเดือนสองเดือนเป็นปีก็ก็อุ้มมือละเที่ย ตัวใหญ่แล้วก็อุ้มขึ้นว่าซั่น อันนี้เพิ่นว่าคืออันนี้ก็ ผู้ขาก็บ่ทันได้ทดลองเบิ่งดอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้มันอุ้มมันบ่ขึ้นดอก สิทธิชัยก็ได้ <laughs> ครับเขาก็สนุกสนาน บ่มีหาดทรายแก้วบ่มีหาดนางรำเล่นก็เล่นมัน หาดเจ้าของนี่ละ <laughs> เอาพูดน่ะ นั่ง ท้องเก่าก็เล่นไปข้างนอก หืม เอาไปเอา อืม ไปบ่ได้แม่ ใหญ่เอา เอา เอา ไป ไป เออเอา อืม เดี๋ยวสิหาหญ้าให้กิน เดี๋ยวสิเอาหญ้าให้กิน บักสิสิใช่อย่าอวนหมู <laughs> อย่าอวนหมูอย่าอวนหมู เออ กินหญ้าเนาะบัดนี้เนาะ อ้าวเตรียมหญ้าไว้ให้แล้ว ขึ้นจากเล่นน้ำแล้วก็มากินหญ้า เบิดทั้งสองละทั้งสามนั่นละ ทั้งนั่ง นอสอท้องเก่า กินหญ้าคือมือนี่จบมือนี่ โปรแกรมการกินจบ เพราะว่ามื้อเช้านี่กินเฟื่อง มื้อสวยนี่กินหญ้าแล้วก็นอน ก็เพ้อเพ้อคันมียุงก็สิมาดังไฟให้ คันบ่มีก็บ่ดัง กิน เออ เป็นไงท้องเก่า แซ่บบ่กินหญ้าท้องเก่า ฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บก็กินรสเท่าละหญ้าแก่แก่มันบ่นั่น หญ้ามันตายแรง กิน จักหน้อยก็ส่งไปอยู่น้ำแขกคนละ <laughs> ครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ของพ่อใหญ่หวาด ก็จบลงเนาะครับก็ขอโค้งขออวยลงก่อนเนาะครับเนาะไว้พอกันคลิปหน้าเนาะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับก็อย่าสลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่หวาดในเด้อ ก็คือทอดคือถึงคือเก่านั่นละนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกคนก็ ขอให้ ร่ำรวยโชคหมาน อยู่ดีมีสุขเบิดสุขูสุขคนนั่นแหละเนาะครับช่วงนี้ก็พ่อใหญ่หวาดก็ ขออำลาผ้าจากก่อนเนาะครับคือขอให้ อยู่ดีสำบาย ทุกคนนะครับพ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ